ยิ้มอะไรกัน
วันนี้แล้วนี่เปิดใหญ่มากติดเกมโชว์ไง
โอเคโอเคมา
เราลองไปที่เบอร์
เบอร์
11ดีกว่า
โอเคครับ11
ยังไม่เห็นเลขเลยนะ อ่ะ และเลขของคุณให้ลองดูเองเลย เรามิติใหม่ไม่ใช่อะไรนะไม่มีมือ
บ้านหลอน on sale Peaceful Properties
นี่คือขอบข่าย keyword วันนี้ที่พี่เต อยากให้เล่าให้ฟังหน่อย
เล่าอะไรดีอะจริงๆมันมีเยอะจนแบบ มันมีเยอะจนไม่รู้จะเล่าอะไรเดี๋ยวค่อยนึกออกแต่ว่ามีใครอยากรู้เรื่องอะไรบ้าง การถ่ายทำ
ช่วงที่ถ่าย
จริงๆการถ่ายทำอ่ะซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่เตว่าถ่ายทำโหดที่สุดเลยโหดที่เนี่ยหมายถึงว่ามันมีแบบเตไม่เคยถ่ายหนังที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรแบบ อันนี้มันเป็น feel หนังผีที่มี comedy ด้วยใช่ไหมแล้ว part น่ากลัวมันก็น่ากลัวอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีแบบเจอผีมีต้องมีสลิงมีเอฟเฟกต์มีอะไรเงี้ยเยอะอะเพราะฉะนั้นมันแบบมันเลยถ่ายทำนานมากแล้วก็แบบถ่ายทำโหดอะไรเงี้ยฉากหลายฉากมันเดี๋ยวต้องมีผีโผล่มันเลยนานมากอะใช้เวลาแบบนานในการถ่ายทำมากเพราะฉะนั้นเวลาถ่ายทำนานมากๆอะ คนนักแสดงที่อยู่ด้วยกัน4คนอ่ะมันจะเหมือนพอเวลาเหนื่อยมากๆกันมันจะมีความเป็นบ้าเวลา get ป่ะเวลาคนที่เหนื่อยมากๆอ่ะมันจะหัวเราะกันอะไรง่ายมากอ่ะบางทียืนแล้วก็คุยไม่ได้ตลกเลยแต่หัวเราะอะไรกันก็ไม่รู้นะซึ่งคนที่เป็นมันไม่ได้มีแค่2คนแหละคือเตกับแจน ซึ่งก็คือคุยกันว่าเหมือนแบบเขาบอกกันว่าการหัวเราะอ่ะทำให้อายุยืนแล้วแจนก็ถามว่าแล้วเราจะตายกันไหมอะพี่ถ้างั้นอ่ะเพราะเราหัว
มันไม่ได้หัวเราะเลย
มันหัวเราะกันทั้งวัน
อ๋อหัวเราะกันทั้งวัน
มันแบบ คุยอะไรกันก็ไม่รู้เหมือนแบบแล้วคือเหมือนแบบมันเหมือนตามแบบเป็น character มากนิวกับมุกเขาก็จะมีความเหมือนแบบงงว่าแบบเหมือนเขาจะมองหน้ากันว่าตลกอะไรกันอะ <laughs> แล้วมันมีอยู่ครั้งนึงเหมือนแบบเป็นวันที่เตแบบเซ็งๆเรื่องอะไรไม่รู้ แล้วเตก็คุยเหมือนแบบเตคุยกับแจนก็พยายามมาชวนคุยนิวเขาพยายามมาชวนคุยด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วทีนี้เหมือนอยู่ดีเขาก็คุยกันเรื่องถามว่า MBTI ของใครคืออะไรสักอย่างใช่ไหมเหมือนทวนอะไรเงี้ยแล้วแจก็บอกว่าอ่ะของแจ ENFP ของพี่อะไรนะของพี่ ESUS คือโมโหอยู่ไงเลยที่จะตอบ ESUS ไม่ต้องแปลให้ international fan ฟังนะเอารู้เฉพาะคนไทยแล้วกันนะ นิวมึงอะไร I ใช่ไหม ISUS IHIA คือเนี่ยแบบเราโมโหอยู่แล้วแบบว่านิวก็ขำใจก็ขำกันใหญ่เลยแบบ
ด้วยความเหนื่อย
ด้วยความเหนื่อยแต่เนี่ยมันก็จะคุยอะไรกันบ้าบอยอย่างเงี้ยครับเหมือนแบบ ซึ่งมุกตลกมากตรงที่เตแจนแล้วก็นิวเข้าใจกันหมดแล้วเข้าใจจนหัวเราะกันไปครึ่งชั่วโมงแล้วมุกก็คืออะไร ISU แล้วสองคนก็เลยบอกว่ารู้ไหมของมุกคืออะไร EKWAI ก็คือเหมือนแบบแจนก็คือเหมือนแบบแล้วมุกก็แบบคืออะไรอ่ะแล้วทุกคนก็ขำกันใหญ่เหมือนแบบ มุกเป็น E ป่ะใช่มุกเป็น E เนอะ EKWAI ไง แล้วชอบที่มุกอะก็แบบอะไรอะ แล้วแจนกับนิว
คนที่ไม่ทันคือ
มุกคนเดียวในทั้งหมด4คนคือมุกก็แบบนึกออกว่าเป็นสายแบบมุกก็จะเป็นคนตรงไปตรงมาอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบพวก เตกับแจนจะชอบเหมือน feel เล่นคำเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งตอนนั้นมันเหนื่อยด้วยเราอาจจะตามไม่ทันไงแต่
แล้วเป็นมีอีกเรื่องหนึ่งมีวันหนึ่ง ถ่ายเหนื่อยมากคือถ่ายแบบ ถ่ายเหนื่อยแบบเหมือนถ่ายข้างในห้องแล้วมันก็แบบอากาศเหมือนแบบ feel มันฝนตกใช่ไหมแล้วมันก็อับข้างในอะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ยเหมือนแบบเหมือนมีแค่เตกับแจนที่ต้องหนีผีนิวเขาก็ไปพักพ้นซีนเขาไม่ได้ถ่ายใช่ไหมแล้วพอถ่ายกันเสร็จแบบเหมือนแบบถ่ายกันยาวนานมากเตกับแจนก็เลยชวนกันเดินออกมาข้างนอกแล้วพออากาศที่เพิ่งฝนตกใหม่มันจะเย็นๆแล้วอากาศจะเย็นสบายใช่ปะ ก็เลยพูดกันว่าแบบออกไปสูดอากาศหน่อยก็อ๋อเพราะช่วงนั้นอ่ะก่อนหน้านั้นประมาณ2 week อะฝุ่นมันเยอะมาก PM 2.5 มันประมาณแบบ200-300ทุกวันอะไรเงี้ยพอวันนั้นอ่ะฝนตกมันก็เลยเหลือประมาณ20แล้วพอมันขึ้น20มาเตกับใจว่าโอ้โหแจน20มันดีมากแบบออกไปสูดอากาศกันเถอะก็เลยเดินออกไปไงกันอ่ะ แล้วพอสูดปุ๊บเท่านั้นวินาทีที่สูดแล้วอากาศดีแล้วก็ พอสูดปุ๊บอะหันมามองหน้ากันทันทีเลยอะ สูดบุหรี่เข้าไปเต็มปอดเพราะมีคนข้างๆที่นั่งอย่างเงี้ยยองๆแล้วก็อย่างเงี้ย แล้วคือเหมือนแบบเหมือน get ว่าเหมือนเราไม่เห็นเขาตอนแรกแล้วก็อย่างเงี้ยแล้วพอสูดปุ๊บอะเราก็หันมองหน้ากันแจว่าเหมือนได้กลิ่นพร้อมกันแล้วก็แบบเราสูดอะไรเข้าไปวะเนี่ย คือแบบเหมือนสูดแบบ เข้าไปเต็มปอดเลยทุกคนก็เลยเนี่ยแหละก็เลยมองหน้าแจนแล้วก็บอกเรื่องนี้มันจะเกิดกับใครได้บ้างแล้วแจก็เข้าใจไหมครับมันแบบ
ด้วย inner ไงด้วย inner เราอยากสูดอากาศบริสุทธิ์
แล้ว inner ไม่แล้วสูดนึกออกปะเหมือนเป็น feel เหมือนแบบ อย่างเงี้ย แต่มันรู้สึกมันแปลกๆมันได้กลิ่นบุหรี่อะไรเงี้ย
มันแค่อยู่ที่เราสูดอะไรเข้าไป
ใช่ใช่
นี่ก็เป็น
มีเรื่องเยอะแยะครับของบ้านหลอน On Sale ก็ฝากติดตามด้วยครับก็เตเป็นคนเดียวที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือแต่ละคนจะมีเขาเรียกว่าความในการถ่ายทำหนักอาจจะเป็นในแต่ละ แบบ character อะไรเงี้ยของเตจะหนักตรงที่เตเป็นคนเดียวที่เห็นผีเพราะฉะนั้นอ่ะ ถ่ายทำเสร็จอ่ะเตหน้าแก่กว่าคนอื่นไป5 ปีแล้วอ่ะ ทำอย่างเงี้ยทั้งวันทั้งเรื่อง แล้วคนอื่นที่ไม่เห็นใช่ป่ะ
มันยังไงนะ
คือในเรื่อง4คนอ่ะเตเห็นผีคนเดียวแล้วทีนี้ในเรื่องเวลาพอเจอผีอ่ะมันพอคือถ้าเตเห็นเมื่อไหร่ทุกคนก็จะต้องวิ่งตามเพราะเขาไม่เห็นไง
อ่า
ไอ้ที่เหลือก็เล่นแค่เนี้ยอะไรเราเจออะไรของเราก็ต้องเงี้ย ทำอย่างเงี้ยตั้งแต่เช้ายันเย็นเราคิดดูดิหน้าเหี่ยวสุดๆคือแบบต่อไปถ้าจะนับหนังผีต้องดูบทแล้วว่ามันดีพอที่จะหน้าเหี่ยวหรือเปล่าเอาจริงๆคืออันนี้ไม่ได้พูดเล่นคือนึกออกว่ามันแบบเวลาทำหน้ากลัวหน้าตกใจแล้วแบบเหมือนทำทีนึงก็ทำหลายๆเทคอะ แล้วเราเป็นคนที่อันนี้พูดจริงอย่างหนึ่งคือมันจะมีคนตามลักษณะนิสัยที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมอย่าง เตเพิ่งมาคุยเรื่องนี้กับบุ๊กเราสองคนเป็นแนวเดียวกันตรงที่ชอบเล่นแบบเต็มทุก take ไม่ได้เหมือนว่าเป็นคนขยันเลยนะแต่เป็นคนที่เราไม่รู้ว่าเราจะผ่อนยังไงอ่ะคือแบบถึงบางทีเราชอบแบบเหมือนแบบเล่นพอเล่นเต็มเล่น take ใช่ป่ะ take ที่เราเล่นดีสุดที่เล่นเต็มอ่ะเขาไม่ได้รับเราเป็นอย่างนี้ทุกครั้งคือเราจะชอบไม่รู้ว่ากล้องอ่ะรับเราอยู่หรือไม่รับเราอยู่แต่อย่างคนที่แบบอย่างสมมติอย่างนิวหรืออย่างออฟหรืออย่างอะไรที่เขาแบบเขาเป็นสายวิเคราะห์เขาดูแบบสังเกตรอบตัวเขาจะดูแล้ว
กล้องอยู่ไหน
อันนี้กล้องไม่รับกล้องไม่รับเขาก็จะประมาณนึงเขาก็จะแบบ save ไว้อันที่ต้องดีที่สุดอะไรเงี้ยแต่เตกับบุ๊คเคยคุยกันว่าไม่รู้คือบางทีกล้องเฉียดๆอย่างเงี้ยแล้วมันเห็นเราปะวะก็ต้องเล่นแบบ
อ่า ใส่เต็ม
นึกออกแล้วเราอ่ะเหมือนเราต้องเล่นกลัวผีแล้วใส่เต็มทุกตามันแบบบางทีมันหมดแรงอ่ะ มันแบบ แค่พูดก็แค่เล่าก็เหนื่อยแล้วเนี่ย แปลทันไหมครับ แปล
เมื่อกี้ตอนที่อยู่ยังอยู่ Fresh Air อยู่เลยเมื่อกี้ที่เห็น
เออเนี่ยอย่างเงี้ย <laughs> อยู่เรื่องเดิมอยู่เหรอไม่อันนี้เรื่องจริงคือเหมือนแบบเราพอเราก็แบบเขาเรียกว่าพอต้องเล่นแบบเหมือนในทุกทีอ่ะมันเหนื่อยแล้วคือ
ก็อยู่ Fresh Air อยู่ inner มันแน่นไง
แล้วเราจะมีคำถามคลาสสิกก็คือจะชอบถามไปถามเพื่อนว่าอันนี้เห็นกูไหมถามนิวอันนี้เห็นกูไหม นิวบอกจอหน้ายังไม่เห็นมั้งคือบางทีกล้องเงี้ยเราก็มันอาจจะแบบเบี่ยงๆก็ได้นึกออกปะเออแล้วเราเลยจะต้องเล่นอย่างเงี้ยทุกครั้งเออทำไมถึงเล่าเรื่องนี้มันมาจากอะไรวะ
keyword ไง keyword ว่าเราเล่นเต็ม
เอาบ้านหลอนเซลอ๋อที่เล่านี่เพราะว่านี่แหละจะบอกว่าที่เราเหนื่อยเพราะเราสงวนแรงไม่ค่อยเป็นอะไรเงี้ยเออส่วนของนิวเนี่ยเขาจะเหนื่อยตรงที่เขาเป็น feel เจ้าของอสังหา มีหลายที่เขาจะต้องไปหลายที่มากกว่าคนอื่น ส่วนแจนเฮจะเหนื่อยตรงที่ energy เขาเป็นสายแบบเน็ตไอดอลที่เป็นแบบ นึกออกว่าเน็ตไอดอลที่ energy ลุกร่าเริงตลอดเวลาอันนี้จะเหนื่อยตรงที่เขาต้องเบ่ง energy ให้ใหญ่ใช่ก็แบบอะไรอย่างเงี้ยของเขาจะเป็นต้องร่าเริงตลอดเวลานะส่วนมุกเนี่ย
กล้องมาปุ๊บ
จะน้อยสุดหมายถึงว่า energy เขาจะแบบหน้า dead dead หน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็เป็น feel ความเหนื่อยของมุกคือมุกต้องจำแบบภาษากฎหมายเยอะอะไรเงี้ยแต่ละคนก็จะมีความเหนื่อยที่แตกต่างกันไป แต่ว่าก็เป็นหนึ่งกองที่แบบถ่ายทำสนุกมากแบบ เพราะว่ามันเขาเรียกว่าสี่คนมันสนิทกันมากจริงๆอะไรเงี้ย จบแล้วครับ
หนึ่ง keyword จบไปแล้วค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ
อันนี้เหนื่อยกว่าถ่ายบ้านหลอนอีกพูดไม่หยุดเลย
ขออีกสัก keyword หนึ่งขออีกสัก keyword หนึ่งได้ไหมขออีกสัก keyword หนึ่ง